วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดค้าส่งกลางคืน ตลาดนี้จะเป็นตลาดบางใหญ่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีค่ะ เฮ้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราตื่นแต่เช้าตั้งแต่ 6 โมงนะคะ ที่ตลาดแห่งนี้นะคะ จะเปิดตั้งแต่ 3 ทุ่มจนถึง 9 โมงเช้า ใครที่เป็นสายทำกับข้าว หรือกำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัด แล้วกำลังมองหาว่าจะหาอาหารสดที่ไหนไปกลับบ้านดี เดินสนุกมากค่ะ แล้วก็ของสดมากๆด้วย สะอาดด้วย ราคาก็ไม่แรง เป็นแหล่งอาหารสด แล้วก็เป็นราคาส่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นเดินกันที่โซนอาหารทะเลกันดีกว่าค่ะทุกคน โซนนี้นะคะจะเป็นพวกแหล่งรวมปลาทะเล ที่นี่ก็จะมีทั้งปลากระพง ปลาทู กุ้งสด ปลาหมึกตัวใหญ่ ๆ ราคาถูก ถูกจนแบบน่าตกใจ บอกว่าปลากระพงเข้ามาเป็นสดมาก วันนี้นะคะ จะเลือกซื้อเป็นแบบปลากระพงกลับบ้านค่ะ ก็ว่าจะซื้อปลาหมึกไปผัดกะเพราปลาหมึกด้วยค่ะ จะซื้อกุ้งตัวโตๆเอาไปย่างเผากับคุณแม่ด้วยค่ะ ในโซนนี้นะคะ ใครที่ชอบอาหารทะเลเนี่ยสามารถมาคัดเลือกวัตถุดิบดีๆกันได้นะคะ เพราะมีให้เลือกหลายอย่างมาก แล้วพี่ๆพนักงานที่เป็นคนขายนะคะ ก็คือน่ารักมาก บริการดีมากค่ะ ราคาจะมีการติดทุกจุดนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องที่บ่งบอกว่าเราจะได้ราคาตามมาตรฐานที่เขาแจ้งจริง ๆ นอกจากนี้นะคะ เดินๆไปเราก็จะเจอพวกเนื้อหมู เนื้อเห็ด เนื้อเป็ด เนื้อไก่ บอกเลยนะคะว่าสดๆมากๆ สดๆใหม่ๆจริงๆทุกคน ขนาดว่าเดินๆอยู่ประมาณ 7 โมงเช้า แล้วเดินในแถบบริเวณนี้นะคะ เราก็จะเจอกับพวกปลาน้ำจืดสดไม่แพ้กันค่ะ อย่างพวกปลาช่อน ปลาดุก ปลานิล ปลาทับทิม ก็มีให้เลือกเต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะมีแบบกล่องโฟมขาย มีน็อกน้ำแข็งขายด้วยนะคะ สำหรับใครที่จะเอาไปเดินทางไปต่างจังหวัด แล้วเอาไปปิกนิกต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ปลากระพงเซตใหญ่ตัวๆเป้งๆนะคะ บอกว่างานดีราคาถูกจริงๆทุกคน และเป็นตลาดที่เดินเพลินมากเลยนะ เดินข้ามฝั่งไปก็จะเป็นพวกผักสดผลไม้สด ซึ่งผักที่นี่นะคะ จะเป็นโซนผักสดที่มีสีสันสดใสมาก จะมีทั้งผักพื้นบ้าน ผักสวนครัวรั้วกินได้ จะมีผักแปลกๆที่เราไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นนะ เราก็จะซื้อกลับบ้านไปด้วย ต้องบอกว่าตลาดที่นี่นะคะ มาครบจบในที่เดียวจริงๆ พอได้ของนะคะ เราก็จะเอาของเนี่ยไปใส่น็อกน้ำแข็ง แล้วก็ใส่กับกล่องลังโฟมเพื่อที่จะกลับบ้าน สำหรับใครที่อยู่แถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี หรือว่าใกล้ๆนะคะ อย่าลืมลองแวะมาดูตลาดสดบางใหญ่ ของที่นี่สดจริงๆ ราคาถูกจริงๆ รับรองคุ้มแน่นอน